สวัสดีครับ พบกับผม Thun tepa นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เรื่องของเงินเงินทองทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการเข้าใช้แอปพลิเคชันของธนาคารออมสินกันนะครับ ก็คือแอป mymo นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูปัญหาที่หลาย ๆ คนเจอในการเข้าใช้แอป mymo ครั้งแรกกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรและเราจะแก้ไขปัญหายังไงกัน ไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอป mymo มาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปเลย หลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอเข้าสู่ mymo ด้านล่างก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ เขาจะบอกว่าเครือข่าย สามจี สี่จี ห้าจี อะไรเนี่ย คือตรงเนี้ยเขาจะให้ใช้ผ่านเน็ตมือถือนะครับ ไม่ให้ใช้ Wi-Fi สาเหตุที่ไม่ให้ใช้ Wi-Fi เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปนะครับ หลังจากปิด Wi-Fi เราก็เลือกภาษาเลยนะครับ พอหน้าถัดมาเขาจะมีรายละเอียด แล้วก็อ่านรายละเอียดแล้วก็กดยอมรับเข้าไปเลย ตรงนี้เขาให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ เราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนเข้าไป เสร็จแล้วก็กดถัดไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนกับธนาคารไว้นะครับ เขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้ ซึ่งเบอร์มือถือนี้จะต้องอยู่ในเครื่องที่เราโหลดแอป mymo มาเท่านั้นนะครับถ้าอยู่กันคนละเครื่องจะไม่สามารถทำรายการได้นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ ถึงจะอยู่คนละเครื่องแต่มือถือมันอยู่ใกล้ๆกันนะก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เบอร์มือถือจะต้องอยู่ในเครื่องที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะ หลังจากได้รหัส โอ ที พี มานะครับ ภายใน สอง นาทีนะครับ นี่นะเขาจะบอกไว้ให้เรานำรหัส โอ ที พี มาใส่ภายใน สอง นาที ถ้าเกิน สอง นาที รหัส โอ ที พี จะใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องทำรายการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาให้นะครับ จี เอส บี e-bank นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเข้าใช้แอป mymo พอมาถึงหน้านี้นะครับเป็นหน้าแอปพลิเคชัน ถ้าจำรหัสไม่ได้ให้กดตรงลืมรหัส แล้วก็ทำตามขั้นตอนถัดไปนะครับแต่ถ้าใครจำรหัสเดิมของตัวเองได้ ก็ให้ใส่รหัสเดิมเข้าไปนะครับ หรือถ้าใครต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับ ก็ให้กดลืมรหัส หรือใส่รหัสเดิมเข้าไปก่อนแล้วไปเปลี่ยนในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเข้าใช้แอป mymo นะครับ ผมจะมีสิ่งที่จะแนะนำอยู่บางหัวข้อนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาไม่ให้เปิดใช้ Wi-Fi ในขณะสมัครนะครับ ให้ใช้เน็ตมือถือ เพราะว่าไอ้เจ้าพวก Wi-Fi สาธารณะต่างๆเนี่ย บางทีอาจจะมีการจดจำข้อมูลของเราเวลาเราพิมพ์เข้าไปในมือถือนะครับ จดจำรหัสต่างๆ หรือหมายเลขต่างๆที่เรากดเข้าไปมันก็เลยมีความอันตราย ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงเวลาณปัจจุบันจะมีการโดนแฮ็กเงินจากบัญชีหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังในการใช้แอปพลิเคชันหรือ Wallet ต่างๆ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรักษาไว้ก็คือ หนึ่ง รหัสหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ สอง หมายเลขโทรศัพท์ สาม หมายเลขบัญชี เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อย่าให้ผู้อื่นรู้โดยเด็ดขาดนะครับ รวมถึงรหัสเข้าใช้แอปพลิเคชันนั้นๆด้วยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แนะนำเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเบอร์มือถือจะต้องอยู่ในเรื่องเดียวกับที่เราโหลดแอปมาใช้นะครับ ถึงจะทำการสมัครแอป mymo ได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะ ก็วันนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์ต่อหลายๆ คนไม่มากก็น้อยก็แล้วกันสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับธนาคารเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นธนาคารอะไรต้องติดตามกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ